กล้องวงจรปิด
A Ring camera captured the moment a small
ของบริษัท ริงได้บันทึกภาพขณะเครื่องบินเล็กตกในลองไอแลนด์ นิวยอร์ก เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไว้ได้ วิดีโอแสดงช่วงเวลาก่อนที่เครื่องบินจะตกในพื้นที่ป่าช่วงบ่ายวันอาทิตย์ ทำให้มีผู้เสียชีวิต 1 รายและบาดเจ็บสาหัสอีก 2 ราย มองเห็นควันได้จากระยะไกล แม่และลูกสาวอยู่บนเครื่องบินกับนักบินจากโรงเรียนการบินแดนนี่ไวแมน แม่อายุ 63 ปีเสียชีวิต คณะกรรมาธิการความปลอดภัยด้านการขนส่งแห่งชาติกล่าวว่า นักบินรายงานว่ามีควันในห้องนักบินขณะที่เครื่องบินเข้าใกล้สนามบินของรัฐ ทนายความของโรงเรียนการบินกล่าวว่า การเดินทางครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งจากดีลของบริษัทกูปองสำหรับการแนะนำเที่ยวบินเบื้องต้น และเสริมว่านักบิน ศักยภาพการบิน ใบอนุญาตนักบินและเครื่องบินได้ผ่านการตรวจสอบอย่างเคร่งครัด2ครั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว